<laughs> มีผู้ปกครองมาท่าเอาก็มีเนาะ ก็ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้สามีก็พาทุกคนมาเฮ็ดข้าวอยู่โรงเรียนทุกคน มื้อนี้ก็มาโรงเรียนประถมบ้านสามีคือเก่า มื้อนี้ก็มาเฮ็ดกินชู้น้องน้อยนักเรียนกินทุกคน มาเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูเลอให้นักเรียน มื้อนี้สามีก็ถือโอกาสพาทุกคนมาเลาะชมเบิ่งโรงเรียนเฮาอันช่วงนี้ทุกคนเนาะ อากาศดีดีมื้อนี้นะทุกคน นี่ภาพบรรยากาศอยู่โรงเรียนประถมบ้านสามีทุกคน อากาศดีดีมื้อนี้มืดครึ้มมีแดดทุกคนเนาะ ช่วงนี้ก็ช่วงใบไม้ป่งไหม้ทุกคน เดือนสาม ช่วงเดือนอันเดือนสิบเดือนเก้าเดือนสิบกะสามีก็พาทุกคนมาเฮ็ดข้าวเทื่อนึงแล้วทุกคนเนาะบัดนี้ก็มาอีกรอบสอง ตอนนี้แม่นน้องน้อยนักเรียนเฮากำลังเข้าห้องทุกคนเป็นเวลาเข้าห้องเรียนเนาะ ก็จะบ่เห็นไผอยู่นำกลางเดินเลยนะแถวถ้าเบิ่งเพิ่นเลิกโรงเรียน พาเดียวเฮาห้องเรียนกำลังเรียนหนังสืออยู่ในห้องเรียนเนาะ สองหลังนี้ก็จะเป็นปหนึ่งฮอดปห้าทุกคน นี่ฝฝาหลังเฮือนโคก็จะเป็นโรงเรียนประถมเนี่ยจะเป็นโรงเรียนอนุบาลทุกคน โรงเรียนเขาก็เฮ็ดตูบน้อยไว้สำหรับให้นักเรียนนั่งพักลิ้นนั่งมีห่มเงาเนาะ หม้องนี้เป็นอ่างล้างมือ อันนี้ก็เป็นเฮือนโคที่เฮาโคกินหม้องนี้ก็เป็นบอนที่ไว้ให้น้องน้อยนักเรียนกินข้าว ทางนี้เป็นโรงเรียนอนุบาลทุกคน
ไอ้ลามายืนนั่งลูก โอ้เก่งหลายชมเชย อานั่งสิงหาลุกขึ้นลูก นางงามๆเด้อแต่ละคนเด้อผู้มีรูปภาพงามๆมาให้พวกหลานเบิ่ง มาพวกหลานอยากเบิ่งบ่ เอาอยากเบิ่งเลยนะงามๆแต่ละคนนะ นี่นางเป็นวงมุ่นเป็นเป็นบ่นางเป็นวงมุ่นนะ อย่ามาหากันไว้ไว้ นี่นี่ทางมาทางนี้ มา
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศของน้องน้อยอนุบาลเพิ่นนั่งเรียนทุกคน เดี๋ยวสามีก็สิไปหาดังไผ่นึ่งข้าวกันทุกคนเนาะ เดี๋ยวน้องน้อยนักเรียนเฮาสิหิวข้าวกันนะทุกคนนะ ทางในเฮือนครูเฮาก็ประมาณนี้เลย จัดการดังไฟก่อนเลย อ่ามื้อนี้ก็โคซีนหมูทุกคนนี่ได้ขาหมูมาขาหนึ่ง แล้วก็ผักกะหล่ำหัวบักใหญ่ เดี๋ยวล้างซีนหมูซอยเนาะ ยามยาม ซอยผัก หุงข้าวแล้วก็โคซีนทุกคน เสียดายแต่มีกระเทียมนะมีกระเทียมอย่าพลาดไป มันมีกระเทียมนะเบิ่งหอมใช่เบิ่ง ตอนนี้น้องน้อยนักเรียนเขาก็กำลังพักผ่อนทุกคนเนาะ กลางโมงมากับพักผ่อนแล้วก็ยังเอาเรียนอีก ป้าโทรเดี๋ยวเฮ็ดกองดินทรายปราสาททรายอยู่ทุกคนเนาะป้าเป็นตะโมนแห้ง คิดฮอดตัวเองตอนยังน้อยๆ <laughs> สมัยสมัยตอนยังน้อยก็สิประมาณนี้เลยทุกคนเอ้ยเนาะ อู้เริ่มมีสีสัน อืมใส่ผักก่อน ตัวซีนซุปแล้วก็เสื้อผักทุกคน แม่โคสู้ชีวิต นี่ก็ท่าของกินซุปแล้วก็ท่าน้องน้อยนักเรียนเฮาอ้อเลิกห้องเลิกเรียน อนุบาลออกก่อนเนาะ
เอาเอาบวงเพื่อบวงมันเอาลูกครับเอา
สุกแล้วก็ตักใส่ถ้วยทุกคน นี่ อาหารมื้อนี้ ข้าวนานสุก <laughs>
แซ่บบ่ แซ่บบ่แซ่บบ่
จะมอจะมิงอยู่
ฟังในครูถามนะแซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บ
<laughs>
เผ็ดบ่ เผ็ดคือ เผ็ดบ่ กินเผ็ดแล้วมันยังแข็งแห้งเนาะ
แล้วก็มีผู้ปกครองมาท่าเอาก็มีเนาะ อนุบาลกินอิ่มแล้วก็ ประถมต่อเนาะมปหนึ่งปสองปสามปสี่ปห้า
ไป
กินข้าวยาแล้วก็มาล้างถ้วยล้างบวง ล้างแล้วก็กบไว้มันจะเล็ด น้องน้อยน้องเฮียนกินข้าวอิ่มแล้วล้างถ้วยล้างบ่วงแล้วแล้วก็มือทุกคนบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปลงเพียงเท่านี้ทุกคนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าทุกคน